ครับรอบแรกครับประมาณซ้ำนี้นะครับ รอบแรกนี้เขาเทออก ไปจับกันต่อเลยครับ สวัสดีครับ ผมเล่สายล่าวันนี้พาพี่น้องไปจับเขียดมาใส่เบ็ดหรือว่า มาทำอาหารนะครับมากิน อุปกรณ์ผมก็มีแค่นี่แหละครับ เป็นขวดน้ำที่ผมเฮ็ดในคลิปเมื่อนั้นให้มึงครับ ถุงแล้วก็ไฟฉายครับมาแบบ มาไปเริ่มกันเลยครับ ครับ ก็หอดไม้นะครับคือพาพี่น้องมาจับเขียด วิธีการจับกับ ง่ายๆครับ ซองบางเห็นตาแดงๆครับ นี่ครับเขียด ตกเข้าไปเลยครับปั๊บเรียบร้อยครับ ครับ ครับ กระโดดด็อกเขาเลยครับ เห็นว่าครับอาจจะไม่เห็นละ นี่ครับปั๊บเข้าให้ เรียบร้อยครับหนึ่งตัว นะครับ อยู่ตรงรถก็จับได้นะครับ ปั๊บ เรียบร้อยครับ จับแบบสบายสบายเลยนะครับ ปั๊บเห็นไหมครับพี่น้อง ปั๊บเข้าให้ นะครับจับเขียดแบบ อยู่เทิงรถเลยนะครับไม่ต้องลงครับ ครับแบบง่ายๆเลย ครับ เรียบร้อยครับ ปั๊บ เรียบร้อยครับไปแล้ว ไป ครับวิธีการจับเขียดนะครับแบบไม่ต้องลงรถปั๊บ เรียบร้อยครับ จับแบบง่ายๆเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้เขียดหลายพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ เขาก็ต้องเอาออกก่อนนะครับเพราะว่ามันสีเต็ม มันหนัก ประมาณ ยี่สิบกว่าตัวสามสิบตัวนี่แหละครับนี่นี่ครับ วิธีการเอาออกก็คือเขาถอด ไอ้ถอดถุงยางตัวนี้ออกนะครับ ถอดถุงยางตัวนี้ออกแล้วก็เอา ใส่ในถุงแล้วก็เทเลยนะครับ ครับรอบแรกครับประมาณซ้ำนี้นะครับ รอบแรกนี้เขาเทออก ไปจับกันต่อเลยครับ ครับ ครับ นี่พี่น้องพ่อฮอดกบครับ นี่ฮอดกบเดิน นี่ครับกบ เดี๋ยวผมคุบไปเบิ่งอยู่ปุ๊บ ปุ๊บ กบมันตัวใหญ่ครับมันเข่าบ่หลม ครับไปฮอดกบ ครับ ตัวนี้ก็ขวดนะครับมันเข่าว่าได้ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ ครับ แต่วิธีการเอาเขียดออกจากนี่นะครับง่ายๆเลยนะครับกับแค่เราเปิดถุงออกปุ๊บ เปิดถุงออกสินะครับ แล้วก็เอาถุงขอบ จับที่ ก็ไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับก็ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคครับนี่ ถือว่าได้หลายอยู่ครับ นี่ก็ ก็เป็นการวิธีหาเขียดนี่ก็คือ ไม้ตีเขียดที่ผมเฮ็ดให้เมืองนะครับนี่แหละผลงานครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเล่สายล่าได้ด้วยครับสวัสดีครับ